คือเราทำวงมา น่าจะ7 ปีนะฮะ ช่วงแรกๆที่ทำนี่ก็เด็กมันยังไม่โตฮะเฮ้ยหน้ามันเริ่มเข้ารูปเว้ย เริ่มมาร์กหน้าเริ่มทาครีมเริ่มฟิตเนสแบบเอ้ยนี่มันเริ่มเอาใหญ่เว้ยแสงเริ่มจ้า
เหิมเกริมเหิมเกริม
บดบังแสงเราให้น้อยลงซะงั้นมันมีกระแสเนี่ยตั้งแต่คอนเสิร์ตใหญ่นะครับใช่ครับใช่ครับ
เออ
ก็ต้องมีปรามๆบ้าง เราปั้นเขามาจากตมนะฮะ
เรื่องของการประเด็นถูกแย่งแสงไป
<laughs>
การสกัดดาวรุ่งสมาชิกวงของเรา
นะฮะ
ด้วยการแบบปิดบังเขาทุกช่องทาง
ครับ
ยังไงคะมันเกิดประเด็นอะไรขึ้นคะพี่
ก็ ก่อนหน้านี้คือเราทำวงมา น่าจะ7 ปีนะฮะ ช่วงแรกๆที่ทำนี่ก็เด็กมันยังไม่โตฮะ เด็กมันยังไม่โตเนอะมันยังแบบ20ต้นๆเนี้ยยังไม่แบบไม่ดูแลตัวเองเงี้ยสักพักเริ่มแบบ20กว่าข้ามแบบเบญจเพสมาอย่างเงี้ยเฮ้ยหน้ามันเริ่มเข้ารูปเว้ย เริ่มมาร์กหน้าเริ่มทาครีมเริ่มฟิตเนสแบบเอ้ยนี่มันเริ่มเอาใหญ่เว้ยแสงเริ่มจ้า
เหิมเกริมเหิมเกริม
บดบังแสงเราให้น้อยลงซะงั้น
แล้วมันกระแสมันมาแรงช่วงไหนที่มันพีคๆเลยพี่จ๋ายที่เราแบบเฮ้ยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วมันเหิมเกริมละ
จริงๆมันมีกระแสเนี่ยตั้งแต่คอนเสิร์ตใหญ่นะครับคอนเสิร์ตใหญ่เขาชายมากอะไรเงี้ยแต่ก็แปลกเหมือนกันอยู่ดีๆมันก็เรื่องนี้มันอยู่นานแล้วอยู่ดีมันก็กลับมาเป็นคอนเทนต์อีกทีนึง
เออ
ใช่ครับก็แซวๆน้องฮาๆตลกตลก
ตัวเราก็เลยต้องมีการไลฟ์พูดถึงหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
ก็ต้องมีปรามๆบ้าง เราปั้นเขามาจากตมนะฮะ แบบไม่ใช่ดินนะฮะปั้น
ต้มเลยเหรอ
จากโคลนแบบไม่ติดมือเลย
เออ เออ
วันนึงเด็กแบบมาบังแสงเราซะแล้ว ช่วงนี้ก็เลยปีนี้เลยต้องเล่นภาพยนตร์เยอะหน่อย ครับเดี๋ยวหมองเดี๋ยวหมอง
แล้วตัวเขารู้ไหมว่าเขากำลังแบบว่า
<laughs> รู้ครับรู้ครับก็ตก
แสงมา แล้วเขาเหิมเกริมกับเราขึ้นไหม
ไม่เลยน้องตกใจมากกว่าตกใจแบบเฮ้ยพี่อยู่ดีมีคนมา follow ผมอะไรเงี้ยอยู่ดีๆมีงานนู่นนี่นั่นเข้ามาอะไรเงี้ยก็มาปรึกษาว่าต้องทำไงบอกว่าไอ้น้องต้องเรียนรู้จากพี่วันดีพี่อะ
นี่
พี่เป็นดารามาก่อนนะ
เออ
น้องต้องค่อยๆศึกษา งั้นติดต่องานมีนติดต่อผ่านผมเลยได้เลยนะครับ
เราดักเปอร์เซ็นต์นะ
<laughs> หักหัวคิว
พี่จ๋ายเห็นแบบว่ามีการบางทีแบบเวลาจะถ่ายรูปหรือเผยแพร่ออกสื่อทีเอาอะไรมาคลุมหัวเขาไม่ให้อะไรอันนี้คือเป็นกฎใหม่ของวงเราหรือยังไงพี่
ไม่เลยครับเป็นสัญชาตญาณ <laughs> เป็นสัญชาตญาณการเอาตัวรอด <laughs> ก็หยอกหยอกน้องเล่นครับหยอกน้องเล่น
เอ อ เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตนี้เป็นยังไงคะแฟนๆทุกวันนี้พี่
เดี๋ยวนี้นะเมื่อก่อนนะเขาเล่นคอนเสิร์ตนะไอ้เจ้ามีนเนี่ยเขาใส่แบบปึ้งปึ้งปึ้งไม่ได้สนหล่ออะไร
อ่า
เดี๋ยวนี้พักหลังๆเริ่มเอาใหญ่เริ่มแบบโยกแค่นี้
เออ
เริ่มโยกแค่นี้
ติดเท่ติดอะไรไป
ติดเท่ติดแกรมติดหล่อซะแล้ว
เออแล้วตัวเรามันมีความเปลี่ยนแปลงไปไหมคะกับแฟนๆหน้าเวทีที่แบบเอ้ยกล้องเขาเมื่อก่อนอาจจะแพนมาที่เราเดี๋ยวนี้เป็นแพนไปข้างๆแทนอะไรเงี้ย
ก็แซวๆแหละครับก็คือ จริงๆแล้วมันก็ดีต่อตัววงนะฮะการที่แบบสมาชิกวงไม่ว่าจะตำแหน่งไหนเขามีแสงได้แบบได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันมี target ที่มันต่างกันไม่ว่าจะโมดหรือว่ามีหรือว่าผมเองก็ตามอย่างเงี้ยเราก็จะมีเป็นแฟนไททศแหละแต่ว่าหลากหลายรูปแบบ ดึงดูดคนต่างกันผมก็จะแบบว่าทรงแบบ ทรงโจรหน่อยอะแฟนคลับผม
<laughs> กลัวจะมีใครแบบว่าเริ่มแบบ เริ่มมาอีกไหมคะในวงพี่จ๋าย
ไม่ได้กลัวครับแต่ว่าเป็นโปรเจกต์ที่ต้องปั้นครับ
เออ
ซึ่งตอนแรกเราปั้นมือกีตาร์
อ่า
แต่เราปั้นหนักไปหน่อยมันแบบมันแซงเรา
เออ เออ
ตอนนี้ก็เลยอาจจะต้องแบบ บดบังแสงมือกีตาร์ไปด้วยแล้วก็ปั้นตำแหน่งอื่นไปด้วย
แสดงว่ามีเฉิดฉายอยู่ยังมีช้างป่าอยู่
เออ
ยังมีครับมีครับก็พยายามดันอยากให้ โมดอย่างเงี้ยปีหน้าอาจจะแบบไปเอ้ยไปเล่นหนังสิอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
อ่า
หลังจากที่มันมีเป็นไวรัลขึ้นมาแล้วน้องเขามีงานติดต่ออะไรเข้ามายังไงบ้าง
มีครับมีงานเข้ามาหลากหลายรูปแบบเลยครับ
เห็นน้องได้เป็นเขาเรียกว่าได้ร่วมงานกับเป็นแบรนด์กีตาร์ระดับโลกด้วย
ใช่ครับครับ PRS ใช่ครับ ก็แบบ
อันนั้นก็คือ
น่าจะเป็นไม่กี่คนนะฮะในเอเชียนะ
อันนั้นก็คือมาจากกระแสไวรัลไม่รู้ว่ามาก่อนพี่จ๋าย
มาก่อนครับเขาน่าจะเลือกจาก ด้วยความแบรนด์เขาเป็นแบรนด์ใหญ่เขาน่าจะเลือกจากฝีมือที่เขาเห็นเป็นหลักอะไรเงี้ยส่งเขามาซ่อไป
เออมีเช็คกับผู้จัดการไหมว่าทุกวันนี้งานที่มันเข้ามาระหว่างเรากับน้องมีนเนี่ย มันแรงมันยังไงน้องเขาหนักเราไปหรือยังไง
คือแบบ คือแบบว่าจ้างวงแต่ว่าเอาน้องกีตาร์อะไรอย่างงี้
เริ่ มจี้ตูดแล้วเริ่มจี้ตูดแล้วอาจจะต้องทิ้งห่างหน่อย
เออ เออทุกวันนี้เราก็เลยต้องรับงานขอให้รับงานเยอะขึ้น
ใช่รับงานเยอะขึ้นเน้นจำนวน
ใช่ตอนแรกเริ่มเราคิดว่าเขาจะหล่อขนาดนี้ไหมเขาจะแสงเยอะกว่าเราขนาดนี้
ไม่เลยไอ้นี่มันเด็กประเขประขาบอกแล้ว ปั้นมาจากตกโคลนตม
เออ
อยู่ดีๆก็แบบเฉิดฉายซะงั้นเลย
เออเออ เรียกว่าพี่จ๋ายก็คือเป็นผู้มีพระคุณถ้าจะเอาเครดิตความหล่อนี้คือ
เรียกว่าจ่ายเรือจ้าง
อ่า
จะดีที่สุดจ่ายเรือจ้าง
เออ
นะ
มีอะไรอยากจะบอกกับมีนไหมคะที่เราอยากจะประกาศออกสื่อ
อย่าเอิดเยอะอย่าเอิดเยอะ
เออ
อย่าเหิมเกริมให้มันมากนัก
เออ
อย่าให้รู้ว่ามาร์กหน้านะมึง
ในใจคือหัวร้อนจริงฉุนจริง
นิดนึงครับนิดนึง
โอเคขอบคุณค่ะพี่จ๋ายค่ะอินเสิร์ตนิดนึงค่ะ พี่จ๋ายขอกล้องนี้นะ
ครับ
หนึ่งสองขอบคุณค่ะ